เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล
ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของความร่วมมือระหว่างไทยและเมียนมานะคะในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามพรมแดนนะคะจะได้แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนี้ไปด้วยกันค่ะนายณพินทร์ศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้หารือกับนายอูคุนเทียนหม่องรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์รัฐฉานพลจัตวาจอดเทศซึ่งท่านเป็นผบ.ภาคสามเหลี่ยมนายอูไซเลตรัฐมนตรีด้านทรัพยากรธรรมชาติของคณะผู้บริหารรัฐฉานนะคะของทางเมียนมาเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์การค้าและส่งเสริมการค้าชายแดนระหว่างไทยเมียนมาซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยค่ะท่านบอกว่าได้หารือถึงแนวทางความร่วมมือระหว่างกันในประเด็นการส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะโดยเฉพาะความร่วมมือแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามพรมแดนและส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศรวมถึงการค้าชายแดนระหว่างกันให้มากขึ้นนะคะซึ่งรัฐบาลไทยก็ยินดีที่จะร่วมมือกับเมียนมาในการช่วยกันแก้ไขหรือว่าลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะทั้งสองฝ่ายนะคะก็ได้แสดงออกถึงความจริงใจและตั้งใจที่จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาค่ะโดยไทยนะคะได้เสนอแนวทางบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐที่พร้อมจะทำงานร่วมกันและอำนวยความสะดวกในการประสานงานแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวแล้วก็จะสนับสนุนข้อมูลให้ความร่วมมือทางนวัตกรรมและองค์ความรู้นะคะอย่างเช่นการปลูกข้าวโพดเจ็ดสิบห้าวันซึ่งสามารถที่จะเก็บได้ทั้งต้นแล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นอาหารสัตว์ตลอดจนการนำไปทำปุ๋ยนะคะหรือการผลิตสินค้าที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งจากการหารือกันเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะคะทั้งสองประเทศก็เห็นพ้องกันและรัฐฉานก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยทางไทยค่ะจะได้มีการติดตามผลในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล